รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะเดินทางตรวจเยี่ยมอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ค่ะระบุว่าจะมีการผลักดันนะคะการใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลไทยสู่ตลาดโลกค่ะ โดยคณะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะยังได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ พร้อมกับมีการระบุว่าจะผลักดันเรื่องของการใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลไทยสู่ตลาดโลกโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์ศิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ให้การต้อนรับ ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้รับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานในพื้นที่ภาคใต้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลศิลปะอิสลามกับการพัฒนาผู้ประกอบการและการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อการบริหารจัดการฟาร์มและสร้างความเป็นอัตลักษณ์สินค้าปศุสัตว์ โดยระบุค่ะว่าหลังจากการได้เยี่ยมชมตัวอย่างบูธสินค้านะคะรู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ในหลากหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกของเล่นเด็กที่ทำจากไม้และยางพารา รวมทั้งผลิตภัณฑ์ รองเท้าโคจากยางพาราซึ่งจากการที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ทำงานเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจมีความโดดเด่นค่ะนำเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของภาคใต้มาพัฒนาและยกระดับเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะนวัตกรรมจากยางพาราอุตสาหกรรมฮาลาลและก็ซอฟต์แวร์ต่างๆจึงเชื่อมั่นว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้จะสามารถผลักดันนะคะผลิตภัณฑ์เหล่านี้สานต่อนโยบายรัฐบาลด้านระเบียงเศรษฐกิจได้ในอนาคตเรามีเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
ตื่นเต้นทุกบูธเลยนะคะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ไล่ตั้งแต่บูธของผ้านะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นงานฝีมือนะคะ ที่คนนั่ง paint ทีละลายนะคะ จนได้ออกมาเป็นเรื่องที่ก็ไม่เห็นผ้าภาคอื่นมี paint แบบนี้นะคะ ก็เห็นมีแต่ที่ผ้าเขาเรียกผ้าบาติกใช่ไหมคะ เป็นผ้าบาติกนะคะ ที่ทำแล้วถัดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของของเล่นนะคะ พอดีว่ามีลูกเล็กด้วยนะคะ ก็จะอยู่บูธนั้นนานหน่อยนะคะ ก็รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงกับของเล่นไม้นะคะ เอ้ยของเล่นของเล่นที่เหมือนไม้ แต่เป็นเพราะปกติบริษัทเนี้ยเขาจะทำแต่ของเล่นไม้ แต่ปรากฏวันเนี้ยเขาทำของเล่นยาง ซึ่งมันเป็นของเล่นลอยน้ำได้นะคะ ก็เป็นเพราะเด็กเนี่ยจะต้องใช้ใช้ของเล่นลอยน้ำนะคะเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่เขาทำขึ้นมานะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ความสวยความงามของผู้หญิงนะคะ ซึ่งก็ ฟังดูตอนแรกใช้ใช้ยางมาทำเซรั่มทาหน้าก็จะดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ด้วยความที่ผ่านงาน อาร์ แอนด์ ดี มาอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก็ดูตื่นเต้นนะคะ ก็ เดี๋ยวมองก่อนมีอะไรอีกตื่นเต้นไปหมดเลยนะคะ รวมทั้งเอ่อได้ได้นมแพะด้วยนะคะ แล้วก็รองเท้าโคด้วยนะคะ ไม่เคยได้ยินว่าว่ามีแบบนี้ด้วย แต่ว่าพอฟังแล้วก็ออกมันฟังก์ชันจริงๆ แล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะคะ คู่ละสามร้อยกว่าบาท ถ้านำเข้าก็คือพันกว่าบาทนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะคะ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ มีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวช่วยเขาโปรโมทให้หมด แล้วก็มีทางเครื่องมือแพทย์ด้วยนะคะ ตัวยางพาราที่เอามาทำคล้ายๆกับเจลที่ช่วยลดการกดทับอะค่ะ แล้วก็เอามาบริหารมือด้วยอะค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ นำของพื้นบ้านที่ราคาต้นทุนไม่สูงมากนะคะนำมาแปรรูปนะคะ ให้เกิดมูลค่าที่สูง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ ถือว่าทางอุทยานภาคใต้เนี่ยนะคะ เป็นแหล่งที่ สนับสนุน ให้เอกชนเนี่ยได้มีธุรกิจสร้างผู้ประกอบการรายใหม่เพิ่มขึ้นมากมาย สร้างสตาร์ทอัพเพิ่มขึ้นมากมาย ด้วย วัตถุดิบพื้นฐานที่ดูง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็ สามารถที่จะรองรับนโยบายรัฐบาลได้เรื่องระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ค่ะ
ซึ่งสำหรับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้นะคะภายใต้การดำเนินงานของอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์และมหาวิทยาลัยในเครือข่ายนะคะที่คงเห็นความสำคัญและการพัฒนาผู้ประกอบการฮาลาลมาโดยตลอดค่ะ โดยได้มีการดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้ประกอบการนะคะด้านฮาลาลอย่างเช่นโครงการสร้างผู้ประกอบการมุสลิมรุ่นใหม่เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้โครงการ Islamic Art ศิลปะอิสลามสุนทรียะเสน่ห์และแรงบันดาลใจเพื่อพัฒนาและก็ให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ อีกทั้งที่นี่ยังเป็นนะคะศูนย์กลางในการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการฮาลาลของประเทศโดยมีความเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนอย่างครบวงจรค่ะโดยในปีหน้านะคะอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้บอกว่าจะมุ่งเน้นเรื่องของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลสู่ตลาดโลกเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการฮาลาลด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตและก็ส่งออกสินค้าบริการฮาลาลที่สำคัญในภูมิภาคอาเซียนและก็ระดับโลกค่ะ